สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI Podcast ที่จะเจาะลึกโลกการลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีและ AI ไปกับผม ที โอ ครับ
และมินตราค่ะ ในโลกที่ข้อมูลคือขุมทรัพย์มหาศาล มีบริษัทหนึ่งที่เปรียบเสมือนสมองกลที่ช่วยให้องค์กรยักษ์ใหญ่ โดยเฉพาะรัฐบาลสหรัฐ มองเห็นภาพที่คนอื่นมองไม่เห็น
บริษัทที่ว่านี้เต็มไปด้วยความลับ ความขัดแย้ง และเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าจนน่าทึ่ง วันนี้เราจะมาเปิดเบื้องหลังของบริษัทที่ชื่อว่า Palantir Technologies กันครับ
จากบริษัทที่ทำงานลับๆให้กับ ซี ไอ เอ สู่การเป็นหุ้น เอ ไอ ที่ร้อนแรงที่สุดตัวหนึ่งในตลาดวันนี้ Palantir มีดีอะไร และอนาคตของพวกเขาน่าลงทุนแค่ไหน หาคำตอบไปพร้อมกันใน FinSight AI ค่ะ
คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ Palantir หรือว่า Palantir นะครับผ่านๆมาบ้างครับ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าพวกเขาทำอะไรกันแน่ มินตราช่วยอธิบายภาพรวมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ที โอ พูดให้เข้าใจง่ายๆที่สุด Palantir คือบริษัทที่สร้างระบบปฏิบัติการสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ค่ะ ลองนึกภาพองค์กรหนึ่งมีข้อมูลกระจัดกระจายเต็มไปหมดทั้งใน Excel Database อีเมล รูปภาพ หรือแม้แต่ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ Palantir จะสร้างแพลตฟอร์มที่ดูดข้อมูลทั้งหมดนี้มารวมอยู่ในที่เดียวกันค่ะ
เหมือนการสร้างจิ๊กซอว์ภาพใหญ่จากชิ้นส่วนเล็ก ๆ ที่ไม่เคยมีใครต่อได้สำเร็จมาก่อนใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และไม่ใช่แค่รวบรวมนะคะ แต่ว่าแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยยังช่วยให้นักวิเคราะห์ สามารถค้นหาความเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่ภายในข้อมูลเหล่านั้นได้ด้วย ชื่อ Palantir เองก็มาจากลูกแก้ววิเศษในเรื่อง Lord of the Rings นะคะที่ทำให้มองเห็นสิ่งต่างๆ ที่อยู่ไกลออกไปได้นั่นเองค่ะ
ซึ่งลูกค้ากลุ่มแรกและสำคัญที่สุดของพวกเขาก็คือหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐ โดยมีแพลตฟอร์มหลักที่ชื่อว่า Gotham
กอตตัมนี่แหละค่ะ คือพระเอกในยุคแรกของ Palantir ว่ากันว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ ซี ไอ เอ ตามรอยจนเจอตัวโอซามาบินลาเดนได้สำเร็จ มันถูกใช้ในภารกิจต่อต้านการก่อการร้าย การทหาร และการข่าวกรองต่างๆ ซึ่งทำให้ภาพลักษณ์ของบริษัทดูลึกลับและน่าเกรงขามมากค่ะ
แต่การพึ่งพาลูกค้ารัฐบาลอย่างเดียวก็มีความเสี่ยงสูง Palantir รู้ดีครับ พวกเขาจึงพัฒนาอีกแพลตฟอร์มหนึ่งขึ้นมาสำหรับภาคเอกชน ชื่อว่า Foundry
Foundry ก็ทำหน้าที่คล้ายๆ Gotham ค่ะ แต่ถูกปรับให้เข้ากับโลกธุรกิจ เช่น ช่วยให้บริษัทรถยนต์อย่าง Ferrari สามารถวิเคราะห์ข้อมูลจากการแข่งขัน เอฟ วัน ได้ เพื่อพัฒนารถให้เร็วขึ้น หรือช่วยให้บริษัทเวชภัณฑ์อย่าง Merck เร่งกระบวนการวิจัยและพัฒนายาได้เร็วขึ้นค่ะ
จุดแข็งของเขาคือสิ่งที่เรียกว่า ontology หรือการสร้างโมเดลจำลองธุรกิจของลูกค้าขึ้นมาในโลกดิจิทัลทำให้ผู้บริหารเห็นภาพรวมทั้งหมด และตัดสินใจได้ดีขึ้น
แต่จุดเปลี่ยนที่แท้จริงที่ทำให้ Palantir เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในโลก AI คือการเปิดตัวแพลตฟอร์มล่าสุดครับ AIP หรือ Artificial Intelligence Platform
ใช่แล้วค่ะ ในยุคที่ทุกบริษัทอยากใช้ AI แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี AIP เข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้พอดีเลยค่ะ AIP ไม่ใช่การสร้างโมเดล AI แข่งกับ ChatGPT หรือ Gemini นะคะ แต่เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างโมเดล AI เหล่านั้นกับข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญและอ่อนไหวขององค์กรค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ บริษัทสามารถนำ AI มาใช้งานบนข้อมูลของตัวเองได้อย่างปลอดภัย โดยไม่ต้องกลัวว่าข้อมูลจะรั่วไหลออกไปข้างนอก AIP ทำหน้าที่เหมือนกับผู้จัดการ AI ที่คอยควบคุมการทำงาน ประมวลผลและแสดงผลลัพธ์ให้มนุษย์นำไปใช้ตัดสินใจต่อได้ทันที
ตัวอย่างเช่น โรงงานแห่งหนึ่งสามารถใช้ AIP ถามคำถามง่ายๆ อย่างถ้าเครื่องจักรเตเสียจะกระทบสายการผลิตทั้งหมดอย่างไร และเราควรสั่งอะไหล่จากซัพพลายเออร์เจ้าไหนให้เร็วที่สุด AIP ก็จะไปวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดและให้คำตอบที่นำไปใช้งานได้จริงเลยค่ะ
มาถึงส่วนที่นักลงทุนรอคอยกันแล้วนะครับ ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำขนาดนี้ Palantir น่าจะเป็นหุ้นแห่งอนาคตที่น่าลงทุนมาก ๆ เลยใช่ไหมครับมินตรา
นั่นคือ bull case หรือมุมมองของฝั่งกระทิงเลยนะคะ ที โอ ข้อดีของ Palantir คือ หนึ่ง. ความเหนียวของลูกค้า เมื่อไหร่ที่องค์กรนำระบบของ Palantir ไปใช้แล้ว การที่จะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็แพงมาก สอง. AIP คือ Game Changer AIP กำลังสร้างความต้องการมหาศาลจากภาคธุรกิจทำให้บริษัทขยายฐานลูกค้าจากภาครัฐ ไปสู่ภาคเอกชนได้เร็วมาก และ สาม. ความได้เปรียบด้านความปลอดภัย ด้วยประสบการณ์ที่ทำงานกับหน่วยงานความมั่นคงเนี่ยทำให้ Palantir เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับองค์กรที่กังวลเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ แต่แน่นอนว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงแล้ว bear case หรือมุมมองฝั่งหมีล่ะครับ มีอะไรที่น่ากังวลบ้างครับ
ประเด็นที่น่ากังวลก็มีเหมือนกันค่ะ ที โอ หนึ่ง. มูลค่าหุ้นที่สูงมาก ตอนนี้ราคาหุ้นของ Palantir เทรดกันที่ พี อี ratio ที่สูงมาก ซึ่งหมายความว่าตลาดคาดหวังการเติบโตที่สูงลิ่วไปแล้ว หากโตไม่ได้ตามคาด ราคาหุ้นก็พร้อมจะร่วงได้ทุกเมื่อ สอง. การแข่งขันที่รุนแรง แม้เทคโนโลยีจะดี แต่ก็มีคู่แข่งยักษ์ใหญ่ ทั้ง Snowflake Databricks หรือแม้แต่บริษัทคลาวด์อย่าง Microsoft Amazon ที่บริษัทต่างๆ ทั้งสองรายนี้เนี่ยก็ต่างพัฒนาระบบวิเคราะห์ข้อมูลและ AI ของตัวเองขึ้นมาด้วย และ สาม. การขัดแย้งและภาพลักษณ์ การทำงานกับภาครัฐในโปรแกรมที่อ่อนไหว อย่างเช่นการตรวจคนเข้าเมืองทำให้ Palantir ถูกวิพากษ์วิจารณ์ในด้านจริยธรรมอยู่เสมอ ซึ่งอาจเป็นความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ในระยะยาวได้ค่ะ
สรุปแล้ว Palantir กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนฐานที่สำคัญ จากบริษัทที่ทำงานเบื้องหลังให้กับรัฐบาลกำลังกลายมาเป็นบริษัทที่ให้บริการสมองกล AI กับองค์กรทั่วโลก
ใช่ค่ะ อนาคตของ Palantir ขึ้นอยู่กับว่า AIP จะสามารถเจาะตลาดภาคเอกชนได้สำเร็จแค่ไหน และจะสามารถรักษาความได้เปรียบทางเทคโนโลยีเหนือคู่แข่งได้ไหม ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดค่ะ
สำหรับนักลงทุน Palantir คือหุ้นเติบโตสูง ที่มีความเสี่ยงสูงเช่นกัน การลงทุนในบริษัทนี้เหมือนกับการเดิมพันว่า โลกในอนาคตจะขับเคลื่อนด้วยการตัดสินใจที่มาจากข้อมูลและ AI ซึ่ง Palantir วางตำแหน่งตัวเองไว้เป็นศูนย์กลางของเทรนด์นั้นเรียบร้อยแล้วครับ
และเช่นเคยนะคะ เนื้อหาในวันนี้เป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมและตัดสินใจด้วยตัวเองก่อนลงทุนทุกครั้งค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม FinSight AI ครับ ถ้าชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe และติดตามเราในช่องทางต่างๆ นะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ